ห้า สี่ สาม สอง สวัสดีคุณผู้ชมพบกับผมหมอแมวในช่อง DOCMAW แบ่งปันในวันนี้ผมจะมารีวิวแฟลชไดรฟ์นะที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันไม่ใช่แฟลชไดรฟ์ธรรมดาหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยบ้าหรือเปล่านี่มันแฟลชไดรฟ์ธรรมดานี่หว่าก็แค่ Kingston ธรรมดา นะ datatravel ตัวนี้มันออกมาหลายปีแล้วนะผมจะบอกให้คุณผู้ชมฟังว่านี่เป็นของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะผมเพิ่งซื้อมาวันนี้เองนะครับ แต่ที่มัน พิเศษและไม่ใช่แฟลชไดรฟ์ธรรมดานั่นก็คือราคาของมันนั่นเองที่ผมไปซื้อเนี่ยขายแฟลชไดรฟ์ตัว Kingston สี่กิกะไบต์ datatravel ตัวเนี้ยในราคาแค่ ยี่สิบ บาทนะซึ่งผมก็ตกใจมากเลยเพราะว่าสมัยก่อนตอนที่ผมซื้อเนี่ยตัวเนี้ยขั้นต่ำก็คงจะต้องเป็นพันนะครับโดยเฉพาะความจุ สี่กิกะไบต์ อาจจะเป็นด้วยในสมัยนี้เทคโนโลยีเนี่ยมันพัฒนาไปก้าวไกลนะครับทำให้ของพวกนี้เนี่ยมันราคามันถูกลงเอาละในวันนี้เราจะมารีวิวแฟลชไดร์ฟ kingston นะยี่ห้อที่ทุกคนรู้จักกันดีความจุ สี่กิกะไบต์นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างก่อนอื่นนะครับก็ก็ไม่รู้มันจะเป็นของแท้จริงหรือเปล่านะผมก็ยังไม่ได้หาข้อมูลว่าวิธีดูของแท้นั้นดูยังไงแต่เป็นว่าเราจะมารีวิวดูเจ้าแฟลชไดรฟ์ สี่กิกะไบต์ราคา ยี่สิบ บาทกันจากที่ทุกคนเห็นนะครับนะบรรจุหีบห่อก็เหมือน Kingston ทั่วๆไปมีสติกเกอร์ทางด้านบนด้วยนะจ๊ะนี่มีสติกเกอร์ทางด้านบนด้วย Online Distributor Silicon Data Kingston แม่ ช่างดูรู้ฮารูฮาลามีราคาเสียเกินนะครับนะ datatravel รุ่น หนึ่งศูนย์หนึ่ง หรือรุ่น หนึ่งร้อยเอ็ด นั่นแหละนะตัวนี้แล้วก็เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ มีการันตีด้วยนะครับ warranty ห้า ปีปาติโทจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ เรามาดูทางด้านหลังนะครับทางด้านหลังก็จะเป็นภาษาอังกฤษบวกกับภาษาหวังชอมาฮั่นนะภาษาของพี่จีนของเรานั่นเองตรงนี้อะไรเนี่ยรองรับนะเฮ ตัวนี้สามารถรองรับได้ทุกเวอร์ชันเลยนะครับตั้งแต่ Linux สองจุดหก Mac โอ เอส สิบจุดสาม Windows สองพัน Windows เอ็กซ์ พี Windows สองพัน ยังมีคนจำได้ไหมเนี่ย Windows Ready Boot นะครับสามารถใช้เป็น flashdrive สำหรับลงระบบปฏิบัติการ Windows ได้แล้วก็รองรับ Windows Vista ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็น การันตีของของพี่จีนเขานะซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกมันแปลว่าอะไร Printed in China แสดงว่าแฟลชไดรฟ์ตัวนี้มาจากพี่จีนแน่นอนซึ่งทั้งสองตัวนี้ก็เหมือนกันทั้งสีน้ำเงินและสีดำเอาละได้เวลาสำคัญเราจะมาแกะกล่องกันนะครับ รู้สึกว่า เอ่อมันมันมี เฮ้ยมันมีเทปใสเว้ย แสดงว่านี่มันไม่ใช่แล้วล่ะแต่มันมีเทปใสนะครับเราดู แหมเป็นขั้นตอนการบรรจุที่ช่างดูฮารุฮาราซะเหลือเกินมีเทปใสแปะทางด้านหน้าด้วย ปกติของที่ไม่เคยแกะมาก่อนนะครับมันจะต้องแกะหรือกรีดนะทางด้านบนมันจะมีรอยปรุให้นี่เห็นไหมรอยกันกันเนี้ยตัดออก แล้วเราก็จะสามารถแกะแฟลชไดรฟ์ออกได้แต่ตัวนี้ครับวิธีการแกะมัน ช่างพิสมาลาสามารถลึกซะเหลือเกินวิธีแกะออกมาก็คือเปิดฝาออกมาอย่างนี้เลย ซึ่งมันยิ่งตอกย้ำว่า คุณเนี่ยเป็นของปลอม คาดว่าจะเป็นของปลอมแน่นอน แต่ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นเอามาทดลองกันนะ เดี๋ยวเราแกะสองตัวแล้วกัน จะได้ดู เรื่องของความแตกต่างด้วยมันเหมือนกันไหม วิธีแกะก็เหมือนกันเลยนะครับ มีเทปใสอยู่ด้านหน้านี่เปิด นี่อ๋อ ว้าว ก็ค่อนข้างสวย ทั้งสองตัวนะครับ มีโลโก้ DT หนึ่งศูนย์หนึ่ง DT ที่ย่อมาจาก datatravel นะจ๊ะ รุ่น g สอง ขนาด สี่ กิกะไบต์ มีโลโก้ kingston อยู่ตรงกลางด้วย สัมผัสแรกที่จับนี่ดูเหมือนเป็นของแท้เลยนะครับ ตัวนี้ฝาก็ฝืดใช้ได้ อารมณ์แบบเป็นของใหม่รถป้ายแดง กลิ่นก็ปกตินะครับ ไม่มีกลิ่น <laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ย ลักษณะวงสวิงค่อนข้างใช้ได้ เป็นวิธีการเปิดนำมาใช้งานก็คือให้หมุน นะครับ เพื่อที่จะเปิดให้เราได้เห็นกับเจ้าตัวพอร์ต ยู เอส บี แต่ Type A นั่นเอง อย่างที่บอกตัวนี้เป็นแบบ สองจุดศูนย์ นะครับ ดังนั้น สีตรงหัวแฟลชไดร์ฟเนี่ยมันก็จะเป็นสีดำนะ ซึ่งถ้ามันเป็น สามจุดศูนย์ เนี่ยส่วนใหญ่สมัยนี้จะเป็นสีฟ้าๆนะครับที่อยู่ทางด้านใน อันนี้เป็นวิธีการดูแบบเบื้องต้นว่าแฟลชไดร์ฟของเราเป็นแบบ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ หรือ สามจุดศูนย์ นะครับ อ่ะ ลักษณะเบื้องต้นก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูเวลาใช้งานนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงกับเจ้าแฟลชไดรฟ์ยี่สิบ บาทตัวนี้ ไปทดลองกัน ตอนนี้ผมก็ได้เปิดโน้ตบุ๊กของผมขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วเราจะเอาแฟลชไดรฟ์ทั้งสองตัวนี้ ที่ทุกคนเห็นนะครับ เจ้าตัว kingston ในราคา ยี่สิบ บาทเนี่ยไปทดลองเสียบกัน เราจะเริ่มต้นที่สีน้ำเงินก่อน ของผมจะเป็นพอร์ตที่รองรับเอ่อ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ด้วยนะ เสียบเข้าไป มันจะตุ้งดุงดุ้งไหม เฮ้ย เฮ้ย เด้งขึ้นมาเว้ย ให้ตายสิ นี่แสดงว่ามันใช้งานได้จริงๆหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะฮะ เราเปิดขึ้นมาแล้ว เราเป็น ยู เอส บี Drive F นะครับ ตรงด้านนี้ อ่า เอาแล้ว เอาแล้ว ใช้งานได้จริงหรือเปล่า นี่ ดูผู้ชม ยู เอส บี Drive ขนาด สามจุดเก้าสาม กิกะไบต์ด้วยนะครับ แหม เดี๋ยวลองดูซิ เป็นแบบ หน่วยความจำนะครับ file system แบบ แฟต สามสิบสอง แล้วก็มีความจุที่เต็มด้วยนะครับ โอ้โห เราจะมาลองเคลื่อนย้ายไฟล์สักไฟล์หนึ่ง เอามาใส่ในแฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะ เราเปลี่ยนชื่อมันก่อนสิ test Test หนึ่งแล้วกัน อ่า เอาละ ทีนี้เราจะมาลองเอาไฟล์อะไรดี อันนี้เป็นไฟล์อัดเสียงโปเกมอนนะครับ ลองทดลองเอาไปใส่ก่อนนะ Copy ครับ ปึ๊บ ฝืด เฮ้ย อ่านเขียนได้ค่อนข้างดีเลย ใช้ได้ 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 ทีนี้เดี๋ยวเราลองไฟล์ที่มันใหญ่กว่านี้สักหน่อยหนึ่งนะ เราจะลองไฟล์ที่ใหญ่กว่านี้สักนิดหนึ่งนะครับ เป็นไฟล์วิดีโอของผมเองแล้วกัน ขนาด สามร้อย กว่าเมก ทดลองทดลอง Copy ไปที่ flashdrive Test หนึ่ง คลิกขวา Paste วางเข้าไป โอ้ อัตราการเขียนนะครับ speed อยู่ที่ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด เมกะไบต์ต่อวิ ซึ่งก็เป็นความเร็วที่ช้านะ ช้าเลยล่ะ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนถือว่าเร็วนะครับ ถ้าวิ่งเป็นเมกเนี่ย ไฟล์นี้ขนาด สามร้อย กว่าเมกนะครับ ใช้เวลาโดยประมาณ หนึ่ง นาทีกว่าๆเกือบ สอง นาทีได้ลองสอบกันลองสอบกัน โอ้โห ถือว่าช้า อ่ะ ในระหว่างรอเราจะเสียบแฟลชไดรฟ์อีกตัวหนึ่งเข้าไปนะครับ เป็นแฟลชไดรฟ์ตัวสีดำนะ ตัวสีดำที่ซื้อมาพร้อมกันนี่แหละ เราจะเสียบเข้าไปข้างๆกัน อ่า นี่เด้งขึ้นมาแล้ว เอ้ย ใช้ได้ว่ะ เออ ใช้ได้ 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 เอาเรื่อง เอาเรื่องอยู่ พอได้ พอได้ เข้าไปดูใน My Computer This พี ซี นี่มาแล้ว ขนาดเท่ากันเลยนะ สามจุดเก้าสาม กิกะไบต์นะครับ สเปคก็น่าจะเป็นแบบเดียวกันแหละ แฟลชสามสอง เป็น ยู เอส บี Drive ด้วย อ่า นี่เห็นไหมครับ เมื่อเรา Copy ไฟล์เข้าไปแล้วเนี่ย อยู่ใน flashdrive Test ตัวแรกของเราเนี่ยเห็นไหม มีแท็บสถานะแจ้งเตือนด้วย ก็ถือว่าใช้งานได้ดี ทีนี้อีกหนึ่งอย่างที่เราจะทำการทดสอบนั่นก็คือเราจะทำการ Copy ไฟล์จาก flashdrive Test หนึ่ง ไปไว้ที่ flashdrive ตัวสีดำที่เราเพิ่งเสียบไป ด้วยขนาดไฟล์ สามร้อย กว่าเมก Copy ได้ เราจะดูอัตราการการเขียนแล้วก็การอ่านนะครับว่ามันจะมีความเร็วที่ที่เป็นยังไงบ้างนะ อ่ะ ดูตอนนี้กำลัง Copy ไฟล์นะครับ ด้วยความเร็ว speed อยู่ประมาณ สอง เมกนิดๆนะ สองจุดห้า สองจุดหก สองจุดเจ็ด สองจุดสอง สองจุดศูนย์ ไปเรื่อยๆ ใช้เวลาโดยประมาณ สอง นาที ด้วยขนาดไฟล์ที่ประมาณ สามร้อย กว่าเมก ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ แต่เรื่องของความเร็วก็ต้องทำใจหน่อยแหละ อ่ะลองดูนะครับกำลัง Copy อยู่ อ่ะในระหว่างที่รอมันกำลังโหลดเนี่ยผมก็สรุปเลยแล้วกันว่าแฟลชไดรฟ์สองตัวเนี้ย เจ้าตัว Kingston สี่ กิกะไบต์ datatravel รุ่น หนึ่งศูนย์หนึ่ง ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ สามารถใช้งานได้ใช้งานได้นะ สมราคาด้วยความที่ว่ามันอาจจะมันคงเป็นเทคโนโลยีเก่า เพราะว่ามันเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ อัตรา การเขียนข้อมูลการอ่านข้อมูลก็ได้ค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับในราคานี้นะตัวละ ยี่สิบ บาทผมแนะนำให้ซื้อมาใช้เพราะว่ามันราคาถูกมากแต่การใช้งานของมันเนี่ยมันเหมาะกับการเคลื่อนย้ายเอกสารที่เป็นไฟล์เล็กเป็นงานพิมพ์เอกสารที่ขนาดไม่ใหญ่มากแล้วก็สามารถใช้เป็นแฟลชไดรฟ์สำรองหรือเป็นแฟลชไดรฟ์สำหรับเพื่อส่วนรวมก็ได้เหมือนกันนะด้วยราคาที่มันถูกมากดังนั้นถ้าใครกำลังหาของถูกๆแล้วก็ใช้งานได้ในระดับหนึ่ง นะผมก็ขอแนะนำให้ลองไปหาซื้อดูแต่ว่าถ้าจะมาใส่ไฟล์หนังไฟล์ใหญ่ๆเอาไว้ใช้สำหรับต้องการการทำงานที่มันรวดเร็วก็แนะนำให้เพิ่มเงินอีกสักหน่อยนะครับด้วยราคาประมาณ สองถึงสามร้อย บาทเราก็สามารถซื้อแฟลชไดรฟ์ตัวดีๆได้แล้ว นะแต่ตัวเนี้ยผมก็คิดว่ามันคงเหมาะกับนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ เหมือนเด็กประถมเด็กมัธยมอ่ะเอาไว้ Copy ไฟล์งานส่งไฟล์งานซะมากกว่า นะและนี่คือข้อสรุปของการใช้งานแฟลชไดรฟ์ตัวละ ยี่สิบ บาทสำหรับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกคนนะครับถ้าเกิดว่าคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ และถ้ามีข้อมูลอะไรใหม่ๆหมอแมวก็จะมาแชร์ให้ฟังอยู่อย่างนี้เรื่อยๆนะจ๊ะอย่าลืมกดติดตามไว้ละกันสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับคุณผู้ชมบ๊ายบายจุ๊บๆ